อาจารย์ลิงฟันทิ้ง
ราศีที่ในช่วงนี้พลิกฟื้นคืนชีพคือราศี มีคนตอบถูกนะครับ ราศี สิงห์ครับ
คนเดียว
และ
และและและ
และ ราศี กันครับ
ราศีที่ในช่วงนี้พลิกฟื้นคืนชีพได้แก่ชาวราศีสิงห์และราศีกันฟันธงครับ คุณที่เกิดในลัคนาราศีสิงห์ราศีกันมีเรื่องอึดอัด ไม่สบายใจมีความทุกข์รู้สึกดวงชะตาเคราะห์ซ้ำกรรมซัดดวงไม่ดีหรือไม่ราบรื่นแต่นับตั้งแต่วันที่สิบสามเมษายนมหาสงกรานต์ดาวประจำตัวของชาวราศีสิงห์ โคจรได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเจิดจรัสดวงเปิด พลิกฟื้น และ ดวงค่อยๆดีขึ้นเป็นลำดับและประกอบกับดาวพฤหัสบดีโคจรเข้าเรือนการงานด้วยยิ่งเป็นผลดีงานใหม่ชีวิตเปิดไปได้ส่วนชาวราศีกันอยู่ในมุมของดาวปลายหอกพุ่งเข้าใส่แต่พอผ่านพ้นวันที่สามสิบเมษายนดาวพฤหัสบดีโคจรจากจุดมรณะเข้าสู่จุดสุภะสุภะแปลว่าสำเร็จรุ่งโรจน์สว่างนี่แหละครับที่เรียกว่าพลิกฟื้นคืนชีพแล้วหาโอกาสไปหาน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์จากวัดต่างๆที่เขามีน้ำมนต์ใส่ในตุ่มในโอ่งหรือในขันน้ำมนต์ที่ให้เราไปตักได้หรือไปร่วมบุญบูชามานะครับจากวัดทั่วฟ้าเมืองไทยที่มีพิธีสำคัญแล้วเอามาผสมน้ำอาบตัวให้เป็นมหามงคลได้ชื่นใจมันร้อนอากาศร้อนต้องอาบน้ำมนต์อาบเองเลยนะครับให้เป็นมหามงคลโชคมหามงคลชัยเปิดดวงชะตาเอาละครับด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานี้จึงนำมาเป็นบทสรุปในทางโหราศาสตร์แบบฟันธงที่ว่าราศีที่ในช่วงนี้ดวงชะตาของคุณพลิกฟื้นคืนชีพได้แก่ชาวราศีสิงห์และราศีกันฟันธงครับ